เรามาดูกันวันนี้เนี่ยแม่หมูเอาแม่หมูซื้ออะไรมากินน่ะ
ขนมโมจิหยดน้ำที่เขารีวิวกัน
เออขนม โอ้
เราจะมารีวิว
ขนมโมจิหยดน้ำ
ว่ามันเป็นแบบไหนอุ้ยเขาล็อกมาอย่างดีเลยน้องก้าดูสิ
เอ๊ะไหนดูสิ
ว้าว แม่ก็จะฟั่มที่เขาทำกันเขาทำแบบนี้
แบบแบบทำไม
นี่
ทำไมเป็น
อืม
กระซวบ
แบบนี้อ่ะ
นี่ไงเขาฟั่มแบบนี้ไงอ่ะเอา
อะไรอ่ะ
มันไม่ออก
อะไรอ่ะ
มันไม่ออกมันดูด
ใช่หรือเปล่า
ใช่เนี่ยเห็นไหม
ไหนโอ้ยใส
ผมแบบ
ใสมาก
เขาบอกว่าราดราดถั่ว
ถั่วเหรอ
ราดถั่วลงไปหรือเปล่า ถั่วหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูก่อน
เราก็ไม่รู้
ดมก่อนอืมถั่ว
ถั่วเหรอ
ใช่ เขาบอกราดถั่วลงไปอย่างนี้นี่ถั่วอืม
เอาทำไมมันขาวแบบนี้อะ
อืม
ถั่วลูกเขาบอกราดถั่วเสร็จแล้วก็ซอส
อ๋อ ใส่ซอส
อืมเขาบอกใส่ซอสลงไปอืม
อันรสชาติเป็นไงอ่ะ
อืม ถั่ว
หรือว่าเป็นรสชาติมัน
ก็นี่ไงเดี๋ยวแม่ให้ชิม อืม เป็นซอสแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยเขาบอกราดืเข้าไปแบบเนี้ย
อ ม
อือหือเขาบอกราดแบบนี้เลย
อะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
แล้ว
มันคือ
ขนมโม
ผมพูดถึง
อะไร
จิหยดน้ำ
ขนมโมจิหยดน้ำ
อืม
ใครจะเป็นผู้ชิมก่อน
ดูด้วย
อืม
ชิม เอาชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวหนูเผื่อหนูไม่อร่อย
ชิ้นเล็กๆนี่
น้อย ที่เขาบอกว่าสำลักถั่วน่ะ
อืม
อ่ะ ชิมอ้ำอร่อยไหม
อืม
เป็นไงบ้าง
เป็นไง เป็นไงบ้าง
อะไรล่ะยักหน้า
อร่อย
ยักหน้าคืออะไร
อร่อยเหรอเนี่ย อร่อยเหรอเนี่ย อร่อยไหม
ยักหน้าคืออะไร
อร่อยไหมครับ อืม
ถั่วหก ต่อไปใครจะชิมเอาให้ตัวเองชิมนะ
อืม
ดูดูใต้ดูใต้รสชาติตัวมาด้วยอ่ะ
หนูได้รสชาติ อืม มันเป็นซอส ชาติถั่วเหรอ
โอ้ยมันสาวมันสาว
ตัวเองมาเขาจะให้ตัวเองชิม
เรียงเอาก่อนเลย
ไม่เอาเขาอยากให้ตัวเองชิม อ่ะเป็นไง เดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อย
อืม
อือหือ เหมือนน้ำเชื่อม น้ำซอสอ่ะ
อืม
อยากกินอ่ะ
เดี๋ยวให้ต้นชิมมั่ง
เหมือน
อืม
อร่อยไว้อ่ะ
เร็วเร็วเร็วมาห้องแม่เร็ว
เดี๋ยวแม่ให้ชิม
อืม
อืม
หยดน้ำมันก็เป็นแบบจืดๆแต่นี้ว่า
อืม
อืมหยดอ่ะ
โอ้
อืม
เหมือนน้ำวุ้น น้ำวุ้นแล้วเข้ามาใส่
ฮะ
ถั่วแล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเหมือนเฉาก๊วยอ่ะ
อืมก็แบบทิชชู่หน่อย
อาชิมหมดจริง
มาชิมขนมโมจิไง
อ่าฮะ อ่าพี่ต้นมาแล้ว สายมู
ให้มันชิม
มูชาบูนะ
เดี๋ยวมาอืมเอาปากมาใกล้ๆเลย
ปากเข้ามาใกล้เหรอ
ปากมาใกล้ อ้อมไปเลยเป็นไงบ้าง
อืมเป็นไง เป็นไง อร่อย
ซอสหวาน
อืม อร่อยเลยเหรอ
ยี่สิบห้าบาท
อืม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 
เป็นไงรสชาติ เราจะได้รู้ถึงว่ามันเป็นแบบนี้
ทำไมหน้าตาคนอร่อยเป็นแบบนี้เนี่ย
อืม
ก้าวจอร์ด
อ่ะตัวเองให้ตัวเองอีกคำหนึ่ง
อืมเยิ้มเยิ้ม
หมดแล้วพอแล้ว แค่นั้นแค่คำหนึ่งเดี๋ยวแม่ค่อยซื้อมาอีก เดี๋ยวแม่จะซื้อมา
อืมอืม
อันนี้แม่แค่ลองเฉยๆมันเป็นยังไง
อยากกินอ่ะ
เออ นี่ไงแม่กำลังตักให้เนี่ยอ่ะก้าไม่เคยกินของแบบนี้ก็กิน
อืม อืมอร่อยเหรอ
หืม
อ่าซื้อกันมาดูนะ
เฮ้ยตัวเองระวังหยด
อืม โมจิหยดน้ำโมจิหยดน้
ว่าแล้วทำไมคนเขาถึงกินกัน
หมดแล้ว
อืม เห็นไหม แม่บอกแล้วว่าหยด
ำอืมอืมอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอครับโอ้โห
เหนียว อะไรนะ อ่ะ ที่เหลือเป็นของลูกนะ
อืม จัดไปไปน้องก้าวบ๊ายบายกันแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย
หมูเลย มันเป็นเหมือนซอสอะ
เดี๋ยวมาดูกัน รอบหน้ารีวิวอะไร